สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับบิวอีกแล้วนะคะกับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ ก่อนที่เราจะไปขยี้หวยกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องบิวเพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ดาวโจนส์วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ค่ะ ขยี้ไปเลยนะคะ สาม และ สี่ สาม และ สี่ นะ สอง ตัวเจาะค่ะ สาม สาม ค่ะ สาม ห้า นะคะ สี่ ศูนย์ และ สี่ สี่ ค่ะ สาม ตัวเจาะค่ะ สาม สอง สี่ สี่ ห้า สาม ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอง ตัวเจาะ สาม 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 ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ตัวเจาะค่ะ สาม สอง สี่ สี่ ห้า สาม ค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน